สาธุเออเดี๋ยวจังใส่เพิ่นอวยพรท้ายๆอีกนะขอสรุปสก่อนอ่ามื้อนี้หลายท่านก็ต้องถามมีคำถามในใจทำบุญสิฮอดผู้ตายบ่ถึงผู้ตายบ่ต้องมีองค์ประกอบจังใดที่ขาดบ่ได้ที่สำคัญก็แน่นอนว่านี่คือคำถามที่อยู่ในใจและคำถามของนักเทศโจทย์ทั่วไปเวลาเทศปุจฉาเพิ่นก็สิถามกันมองนี่โยมพ่อโยมแม่ทั้งหลายท่านสาธุชนญาติโยมทั้งหลายสำหรับบุคคลผู้ทำบุญนั้นแน่นอนว่าได้บุญอยู่แล้วที่นั่งอยู่นี่มีบุญได้บุญแล้วก็เป็นผู้มีบุญเป็นประจักษ์เห็นแก่สายหูสายตาเพราะว่าบุญนั้นเป็นอย่างจังว่าเป็นผู้มีบุญเฮาเคยได้เห็นโอ้ยบุญหลายสายยาวเนาะเฮาจังได้พ้อกันแม้ว่าพระบ่บอกบ่ได้เรียนหนังสือบ่มีผู้ใดว่าเฮาก็ว่าเอาเองจักเป็นจังใดผู้จักผู้ใดพาว่าก็บ่รู้ว้ายเท่านี้หลายปีแล้วข่อยบ่เห็นเจ้าดีหลายเนาะบุญหลายสายยาวเนาะเฮาจังได้พ้อกันเห็นกันเพราะฉะนั้นการได้เห็นก็ถือว่าเป็นบุญตาเอ่อนาสกลจะลองเช็คเบิ่งกันนะว่าเสียงมันออกอ่าคุณสุดาทิพย์ก็ได้เปิดโทรศัพท์เบิ่งกันนะเช็คเสียงเบิ่งอาจารย์ไลฟ์สดอยู่ว่ามันมันออกบ่บ่ได้เอาโทรศัพท์มาเออเปิดเบิ่งได้เห็นก็เป็นบุญตาได้เจรจาก็เป็นบุญปากได้มีโอกาสอุปถากเออค้ำจุนหนุนชีวิตนะก็ถือว่าเป็นบุญของพวกเฮาแต่ที่แน่ๆนางอยู่นี่มีต้นทุนแห่งบุญห้าประการหนึ่งบุญแล้วที่เราได้เกิดเป็นคนสองบุญแล้วที่เราได้รักษาตัวตนจนกระทั่งมีอายุยืนยาวมาถึงตกเวลานี้สามบุญแล้วที่ได้เกิดพบศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสี่บุญแล้วที่เราได้ฟังพระธรรมเทศนาและห้าบุญแล้วที่เราได้เกิดเป็นไพร่ฟ้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่คือห้าบุญอันทุกคนเห็นเป็นประจักษ์แต่อาจสิบ่เข้าใจส่วนมากเขาก็สิไปมองหาแต่โอ้ยปวดขาโอ้ยบ่มีเงินโอ้ยเป็นหนี้โอ้ยลูกบ่ได้ดังตัวโอ้ยผัวบ่ได้ดังใจเออถ้ามองย้อนมองโลกในแง่ดีเออก็ตามแต่ว่ายังมีลมหายใจอยู่นี่ก็เป็นบุญคือกันบุญแล้วที่เราได้เกิดเป็นคนบุญแล้วที่เราได้รักษาตัวตนจนกระทั่งมีอายุยืนยาวมาถึงณเพลาวันนี้หลวงพ่อองค์หนึ่งอยู่ตำบลก็เบิดบุญแล้วเบิดโอกาสที่สิสวดมนต์ทำวัดเบิดโอกาสที่ที่สั่งสมบุญอีกแล้วนั่นก็คือตายคุณโยมที่เว้าสู่ฟังบางหันละเพราะฉะนั้นนางอยู่นี่มีลมหายใจทุกคนเกินว่ามีบุญเด้อบุญแล้วที่เรายังรักษาตัวตนจนกระทั่งมีลมหายใจมาถึงตอนนี้เฮ้อบ่ยอมรับว่าเจ้าของมีบุญโอ้ยบาปหลายนั่นตายผู้ขามีบ่นางอยู่นี่ บ่เออ โอ้ยจะมันดีผู้ตายแล้วโชคดีกูอยากตายเด้อกูจะมันบาปหลายกูนั่นตาย <laughs> คือสิบ่มีผู้ว่าจังซี่ดอกตี้เนาะจังใดก็ได้ ต่อมาก็บุญแล้วที่เราได้เกิดพบศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสนาแห่งอิสระเสรีภาพพระพุทธองค์เป็นเพียงผู้ชี้แนะอยากได้สุขก็ต้องทุกข์ลงทุนก่อนนะต้องเป็นศาสนาแห่งการพิสูจน์บ่เป็นศาสนาแห่งการอ้อนวอนเป็นศาสนาที่ต้องลงมือทำประการต่อมาบุญแล้วที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งเราจะได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟังสองสิ่งใดที่เคยฟังแล้วยังไม่แจ่มชัดเราก็จะได้แจ่มยิ่งขึ้นสามบรรเทาความสงสัยสี่ทำความเห็นให้ถูกต้องสุดท้ายจิตของเราย่อมผ่องใสโดยสรุปบุญที่เกิดจากฟังเทศเขาเรียกว่า สุตตมยปัญญาปัญญาเกิดจากการฟังปัญญาแปลว่าผู้มีเหตุมีผลรอบรู้ในสิ่งที่ควรรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์ดังนั้นเราจึงเกิดปัญญาจากหน้าที่ตรงนี้ข้อต่อมาก็คือบุญแล้วที่เราได้เกิดเป็นไพร่ฟ้าในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อันพระพุทธศาสนาของพวกเราอยู่ได้เพราะสองวอวหนึ่งก็คือววังวสองก็คือววัดววังก็คือสำนักพระราชวังววัดก็หมายเอาพระเป็นหัวหน้าแล้วก็อุบาสกอุบาสิกาตามมาด้วยสามเณรเล่านี่จัดว่าเช่าวัดนั่งอยู่นี่จึงเป็นเช่าวอวัดเด้อโยมเด้อสองวอมันเกาะกันศาสนาพุทธจึงอยู่ในไทยเฮาจังได้เห็นหน้ากันอยู่เนืองๆจังสี่ละแต่ว่าขันมันแตกออกจากกันสองบ่หลุดจากกันความเป็นไทยความเป็นพุทธอาจสิหายไปก็ได้ ดุจดังบทกวีบทหนึ่งว่าถ้าวัดวังยังอยู่คู่สยามตราบนั้นความเป็นไทยก็ไม่สูญถ้าวัดร้างวังไร้ไทยอาดูลน้ำตาพูนเพียบถิ่นแผ่นดินไทยถ้าวัดวังยังอยู่คู่สยามตราบนั้นความเป็นไทยก็ไม่สูญพุทธศาสนาเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นไทยคุณโยมเอกลักษณ์ที่เขียนเอาไว้ในสำเนาทะเบียนบ้านโดยซ้ำไปเอกลักษณ์กราบเอกลักษณ์ไหว้มาจากพระพุทธศาสนาทั้งนั้นเอกลักษณ์เมตตากรุณามุทิตามาจากศาสนาพุทธทั้งนั้นลู่ต่ำลู่สูงลุ่งป่าย้อนศาสนาทั้งนั้นถ้าบ่มีศาสนาแล้วเฮาก็สิมาเคะมาคะไปทั่วทีปทั่วแดนแต่ศาสนาอยู่ได้เพราะสองว่อนี่ได้โยมเด้อจงจงรักภักดีในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของพวกเฮาอีพ่ออีแม่ญาติโยมทั้งหลายบาดที่นี่การทำบุญของพวกเฮามื้อนี้ว่าสิได้บ่โยมนั้นได้แล้วผู้ที่มีชีวิตนั่งอยู่เนี่ยเป็นผู้ที่ได้แล้วแต่ผู้ตายสิได้บ่คุณญาติคุณโยมมื้อนี้พอสว่างหรือพอสวดเนี่ยเห็นเฮาบ่ อาตมาก็ต้องตอบว่าเห็นคุณโยมถ้าเห็นเห็นแบบใดเห็นในเชิงอุปมาเห็นในเชิงอุปมาว่า บุคคลที่เคยอยู่ณที่แห่งใดก็ย่อมจะเข้าใจในที่แห่งนั้น เฮานี่อยู่ในสภาวะตาเนื้อบ่เห็นเพิ่นดอกคนละโลกคนละมิติของเพิ่นนั่นสิเห็นเฮาย้อนหยัง อุปมาว่าลูกของเฮาไปเมืองนอก ผู้ใดมีลูกไปเมืองนอกเมืองหน้าไปส่งเขาฮอดสนามบินเฮาก็ไปฮอด แต่ว่าคันเขาไปฮอดญี่ปุ่นแล้วฮอดเกาหลีอิสราเอลแล้วเขาก็ติโทรมาบอกฮอดอิสราเอลแล้วเด้อแม่เด้อฮอดญี่ปุ่นแล้วเด้อเกาหลีแล้วเด้อแม่เด้อ ตอนนี้ล่ะเฮามืดตึบคุณโยมมืดตึบจักว่าเกาหลีเป็นจังไดอิสราเอลญี่ปุ่นเป็นจังไดตอกใดซอยใดอำเภอใดตำบลใดมืดตึบแล้วปานปิดตาเฮาบ่เคยไปโยม แต่ว่าสำหรับลูกของเฮาบัดนี้ เฮาโทรไปบอกอีลาตอนนี้ดอกกระเจียวออกแล้วฝนตกเออตอนนี้อึ่งออกแล้วตอนนี้ไถหุดหน้าแล้วเขาเหลียวมาเห็นเบิดเพราะเขาเคยอยู่ประเทศไทยเคยอยู่ไฮ่อยู่หน้าแถวนี้คุณโยมพอสว่างของพวกเฮาคือกันเหลียวมาตอนนี้เห็นเบิดบรรลุกำลังเฮ็ดญาติกำลังเฮ็ดได้เห็นหลานชายกำลังมาเทศตอนนี้พ่อก็เห็นพอลุงก็เห็นแม่ป้าก็เห็นแต่เฮาบ่เห็นเพิ่นเฮาตาเนื้อของเพิ่นตาทิพย์มันคนละโลกโยมพ่อโยมแม่ดังนั้นนี่คือคำตอบหนึ่งบัดนี้ถามว่าทำบุญวันนี้จะได้ไหมบ่ได้ถามแต่ยุคสมัยเฮาเด้ถามมาตั้งแต่ก่อน ชานุสโนนีพราหมณ์พราหมณ์คนนี้ชื่อว่าชานุสโนนี เป็นบุคคลเป็นเศรษฐีนับถือศาสนาพราหมณ์ตอนนั้นศาสนาพุทธกำลังซ้อนกำลังแทรกขึ้นมาศาสนาพราหมณ์คือศาสนาที่ยิ่งใหญ่ในประเทศอินเดียในชมพูทวีปใครหน้าไหนจะมาใหญ่กว่าเขาไม่มีแต่ว่าพอเกิดศาสนาพุทธคอยดังขึ้นมาดังขึ้นมาดังขึ้นมาศาสนาพุทธเป็นศาสนาบ่อ่อนวอนศาสนาพราหมณ์อ่อนวอนได้โยมอันนี้พระพุทธเจ้าบ่เอานำคุณโยมทำดีถึงจะได้ดีทำชั่วจึงจะได้ชั่ว